ครับ สวัสดีครับเชียร์วงเช่นเคย คลิปนี้โปรจะมาสาธิต ลูกตกทรายบังเกอร์เป็นพาร์ห้านะครับ พาร์ห้าที่ช็อตสองเราจะต้องตีหัวไม้หรืออะไรตีกันไป แต่นี้ว่า บังเอิญมาตีแล้วมันติดขอบบังเกอร์สูงเห็นไหมครับ สูงมากขนาดนี้ครับเราจะตีไม้ตีอะไรไม่ได้ แต่ของโปรนี่ก็แนะนำด้วยเป็น pitching ตี lay up ไปก่อน หรือจะระเบิดไปมันก็ได้ระยะอันสั้นแต่ว่า pitching ก็ขอให้ได้ระยะอีกนิดนึง ให้ไกลนิดนึง การตีลูกนี้ก็หมายความว่า หนึ่งนะครับ ลูกไว้ขาซ้ายนะครับ backswing ให้เอาซ้ายขึ้นมา แล้วตีสะบัดไปทางซ้ายไหมครับสะบัดไปทางซ้าย ลูกจะไม่ชนตรงนี้จะมีระยะขึ้นเอาดูนะครับโปรยสาธิตให้ดู ตีโดนลูกนะครับ เพื่อเอาระยะนะครับ เปิดนิดหน่อย เปิดหน้าไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตีขึ้นอย่างสบายเลยครับอ่าดูอีกลูกนะครับ ถ้าเกิดเราตีปกติลูกจะชนนะครับ จะชนขอบมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ดูใหม่นะครับ โอเคดูใหม่นะครับ ดูว่าขอบสูง พาร์ห้านะครับ เราจะตีหัวไม้มันเป็นไปไม่ได้ หรือเหล็กอะไรก็ช่าง เราก็ lay up ไปแต่ว่าจะตี pitching ให้ได้ระยะสักร้อยสามสิบร้อยยี่สิบดูนะครับ สาธิตนะครับตำแหน่งไว้ขาซ้ายนะครับ ขึ้น backswing ไปทาง ทางขวาแล้วตีผ่านทางซ้ายสะบัดนะครับสะบัดขึ้นตามเนินนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ